ทางของเรานั้น คงต้องจบตรงที่ทางแยกสักทาง
แล้วตกลงแกจะเอายังไงกับเมียแก
เหมือนนิสัยเดิมเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ไม่เคยหดหู่กลัวผู้ชาย แต่ยังไงตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ร่วมชายคาเดียวกันแล้วล่ะ
แต่ถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ยมันจะเป็นที่ติฉินนินทาของชาวบ้านได้นะ พญาตะเวนนครอ่ะใครๆก็รู้เสือผู้หญิงตัวยงเลยเชียว อุ้ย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  ดูสิ กระเจิดกระเจ้าวันนี้ไม่มีอีกแล้ว
ฉันรู้ แต่ยังไม่เคยคิด ว่าต้องจบต้องจากกันเร็วเท่านี้ ฉันแค่อยากรั้งเธอนานๆนานเกินกว่านี้ แต่ว่าวันนี้ได้เพียงรับมัน
ถึงแม่อุไร ฉันเคยคิดเสมอว่าแม่อุไรรักฉันเหมือนที่ฉันรักแม่อุไร แต่ฉันเพิ่งจะแน่ใจเดี๋ยวนี้เองว่าแม่อุไรสิ้นรักฉันแล้ว ฉันไม่ถือโกรธแม่อุไรในเรื่องนี้แน่ แต่อยากจะเตือนไว้ก่อนว่าฉันกับแม่อุไรยังมีพันธะผูกพันกันอยู่ เพราะเราจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้ว และยิ่งหล่อนไปไหนมาไหนกับพญาตะเวนนคร ก็ไม่พ้นถูกติฉินว่าเป็นเมียน้อยเขา หากเธอยังไม่รู้พญาตะเวนขึ้นชื่อว่าเป็นเสือผู้หญิง อยากให้เธอพึงระวังตัวให้ดี ด้วยรักและห่วงใย ประพันธ์
จดหมายมาส่งครับ
วางไว้นั่นแหละ ฉันไปเอาเอง
ครับ
เสียแรงรักใครเสียแรงปากใจ จริง หวังได้พักพิงกลับทิ้งกันไป เสีย
ฉัน เมียแกอ่ะฉันจะเอาใหญ่แล้วนะ เมื่อวันก่อนมีคนเห็นแม่อุไรอ่ะไปนอนค้างบ้านพญาตะเวนนครนี่แหละ ทำไมไม่อยากรู้แล้วรู้รอดไปเลยล่ะ
ให้ฉันทำยังไงนะ แม่อุไรอะไม่ยอมหย่าหรอก
ก็ขู่ว่าจะฟ้องชายชู้สิ เดี๋ยวฉันจัดการให้เอง
หย่ากันเสียที โล่งใจมาก ขอบคุณหลวงเทพนะที่ช่วยเป็นธุระให้
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องผัวเมียใครก็อยากยุ่ง เออ เดือนหน้าจะมีงานฉลองพระชนมพรรษา นายต้องมาให้ได้นะ สนุกอย่าบอกใคร
ไปก็ไปสิ
นี่คือแม่อุไร เธอจะมาอยู่ที่นี่นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ฉันจึงอยากขอให้เธอ ช่วยดูแลแม่อุไรด้วย
ได้เลยค่ะคุณพี่ น้องจะดูแลและพาไปรู้จักคุณลุงเอง
รักกันดีฉันก็พอใจ งั้นฉันทำงานก่อนนะ
เนี่ยแหละแม่อุไรเขาล่ำลือว่าสวยนักสวยหนา แต่งหน้าอย่างกับนางงิ้ว ในฐานะเมียแรก ฉันจะขอบอกไว้ให้รู้ อยู่ที่เนี่ยอย่าทำตัวเกินหน้าเกินตาคนอื่นเขา เจอดีจะหาไม่เตือน
น่าเบื่อจริงเลย เมียพวกนี้นี่ น่ารำคาญที่สุด ร้อนก็ร้อนเนี่ยอะไรกันนักหนา
ว่าไงจ๊ะแม่อุไรสมาชิกใหม่ของบ้าน วันนี้ฉันมาต้อนรับถึงที่ห้องเลยนะ ไงก็ช่วยรับของฝากหน่อยละกัน
หวังว่าหล่อนจะซักเสร็จก่อนมืดนะจ๊ะ
แต่ดิฉันไม่ใช่คนใช้นะคะ
ก็เนี่ยแหละ หน้าที่เมียลองๆอย่างหล่อนนะ มืดๆถ้ายังไม่เสร็จก็ไม่ต้องนอนหรอกห้องเนี่ย ปะ
พระยาตะเวนนครไม่ใช่หรอครับ
จริงด้วยแถมควงมาใครก็ไม่รู้เสียอีก
อ๋อ คนนั้นน่ะเหรอขอรับ หล่อนก็คือแม่สร้อย เพื่อนคุณสองแสงลูกสาวพญาตะเวนนครนั่นไง
ว้ายเขาจะเอาลูกเพื่อนทำเมียจริงเหรอเนี่ย
แม่ประไพก็พูดเกินไป เขาเรียกวัวแก่กินหญ้าอ่อนต่างหากเล่า
แหมเห็นอย่างนี้เลยแล้วขอรับพญาตะเวนนครน่ะ มีเมียตั้ง7 คนเชียวแหละนึกๆแล้วก็อดห่วงแม่อุไรไม่ได้ ไม่น่ากินของเหลือของเขาเลย
หยุดได้ไหมคะ
ดูสิคะคุณพี่ไพลิน ใครกันที่มาเดินเฉดหัวเราอยู่ในบ้านไม่ทักไม่ทาย
ไหนไหนดูสิตายนึกว่านางลิเกหลงลงที่ไหน แต่งหน้าได้ไม่ดูแต่ตัวเองเลยนะยาหล่อน
ฉันเป็นเมียคนล่าสุดของคุณพี่ ไม่ใช่ของเก่าอย่างพวกคุณ ที่ไม่รู้จักตามแฟชั่นทำตัวล้าหลังไม่มีอะไรให้ตื่นใจ ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมคุณพี่ถึงอยากมีเมียใหม่
เฮ้ยดูมันพูดสิคะ นี่ได้ข่าวว่าหล่อนเองก็มีผัวอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ มายั่วคนอื่นแบบเนี้ยอีกไม่นานหรอกท่านพญาทิ้งหล่อนแน่
ก็คอยดูสิคะ ว่าคุณพี่อ่ะจะทิ้งเมียใหม่อย่างฉัน หรือว่าเมียเก่าอย่างพวกคุณก่อน
แต่ให้คุณพี่ไพลินออกมาพูดสิคะทำเป็นจองของปากกล้า ยังไงก็ต้องสั่งสอนมาหน่อยแล้วล่ะค่ะ
แล้วคุณพี่พญาอยู่ไหน
ทางสะดวกค่ะ พี่พญา มีงานกลับดึกแน่
แล้วจะรีรออยู่ทำไมใจคะ
จัดหนักเลยสิ
คุณอุไรมาขอพบครับ
หืม อุไรไหน
ก็คุณอุไรนะคะ
สวัสดีค่ะคุณหลวง
อ่ะอุไรนั่งก่อนสิ มาหาฉันมีธุระอะไรหรือ
พูดยากนะ แต่คุณไม่คิดจะช่วยฉันเลยเหรอคะ
ฉันเสียใจ แต่ไม่รู้จะช่วยเธอยังไง
ฉันรู้ค่ะว่าฉันผิด ผิดตั้งแต่ต้นจนปลาย ฉันทำให้คุณหลวงเดือดร้อน คุณหลวงก็ควรที่จะโกรธฉัน แต่ยังไงก็ไม่เท่าที่ฉันโกรธตัวเองหรอกค่ะ คุณหลวงจะลงโทษยังไงอ่ะ ฉันก็ยอมรับทุกอย่าง แต่ขอความกรุณา เมตตาสัตว์ผู้ยากอย่างฉันด้วยเถอะนะคะ
ฉันแลไม่เห็นว่าจะมีอำนาจลงโทษหล่อนยังไง และอีกอย่างฉันก็ไม่เข้าใจว่าที่หล่อนมาขอความกรุณา มันหมายความว่ายังไง
ฉันไม่มีที่พึ่งไหนอีกแล้วอ่ะ นอกจากคุณหลวงอ่ะ ฉันสาบานนะคะ ว่าถ้าคุณหลวงกรุณาฉันในครั้งนี้อ่ะ ฉันจะยอมรับใช้คุณหลวงอย่างข้าทาสเลยค่ะ
หล่อนมีความทุกข์ใจอันใดหรือ
คุณพี่เรียกดิฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
เออแม่อุไรฉันมีเรื่องจะขอร้องหน่อยสักหน่อย
อะไรเหรอคะคุณพี่
คือฉันได้สัญญากับแม่สร้อยว่าจะหาบ้านสักหลังให้แต่ฉันแลไม่เห็นที่ที่ใกล้กับโรงเรียนของแม่สร้อยเลย
คุณพี่ก็เลยจะไล่ดิฉันใช่ไหมคะ
เออเปล่านะแค่ ไม่อยากผิดสัญญากับที่ให้แม่สร้อยไว้อะ
แต่คุณพี่ก็ผิดสัญญากับดิฉันน่ะ
ฉันไม่ค่อยจำได้ว่าสัญญากับเธอไว้
ก็สัญญาว่า
เออแต่ว่าตกลง ขอบคุณมากนะแม่อุไรเออฉันมีงานฉันไปก่อนละ
คุณพี่
ฉันเสียใจด้วย ที่หล่อนต้องมาเจอเหตุแบบนี้ แต่หล่อนเลือกที่จะไปอยู่กับเขาแล้ว จะให้ฉันทำอย่างไรได้ โอกาสฉันได้ให้หล่อนมามากพอแล้ว แต่หล่อนไม่เคยรับเลย หล่อนจงกลับไปอธิบายกับพ่อของหล่อนเถอะ
งั้นฉันก็ขอลาคุณหลวงแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ถึงพ่อประเสริฐเพื่อนรัก ฉันต้องรีบบอกข่าวดีให้ทราบ แม่อุไรได้ตกลงแต่งงานกับหลวงพิเศษผลพานิช พ่อค้ามั่งมี ทำให้ฉันเองสิ้นความรู้สึกตะขิดตะขวงห่วงใย และฉันจะได้หาคู่ใหม่โดยไม่ต้องมีข้อรังเกียจรังงอนเลย และจะบอกพ่อประเสริฐเพื่อนรักตรงๆว่า ฉันได้รักผู้หญิงอยู่รายหนึ่งแล้ว หล่อนชื่อนางสาวศรีสมาน ลูกสาวพระยาพิสิฐเสวก ขอโทษครับคุณผู้หญิงเชิญคุณก่อนเลยครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะคุณหยิบก่อนเชิญเลยค่ะ
งั้นเรามาฉีกแบ่งครึ่งกันนะครับ
ตัวตลกเหรอคะ คุณหยิบก่อนเชิญเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับผมให้คุณยืมก่อนแต่ผมขอยืมต่อหลังจากที่คุณอ่านเสร็จแล้วได้ไหมครับ คุณ ผมประพันธ์ครับ
ดิฉันชื่อศรีสมานค่ะ
ชื่อเพราะจังครับ
ให้ฉันยืมก่อนจริงเหรอคะ
รับไปเถอะครับ ดีกว่าต้องฉีกแบ่งครึ่งกันอ่าน
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ผมหวังว่าจะมีโอกาสได้พบคุณศรีสมานอีกครั้งนะครับ ฉันกับหล่อนได้พูดจากันเป็นที่ต้องใจแล้ว และเจ้าคุณพิสิฐกับคุณพ่อฉันก็ชอบพอกันมาก ฉะนั้นพอพ่อประเสริฐเข้ามากรุงเทพ ก็เตรียมตัวเป็นเพื่อนบ่าวทีเดียวเถิด จากเพื่อนผู้กำลังปลื้มใจ หลวงบริบาลบรมศักดิ์